สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ด ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ มาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เซียนเจ้ามือค่ะ เด่นบนที่หลักสาม เจ็ดสองสาม สองสาม หกสาม เด่นล่างที่หลักศูนย์ สองศูนย์ หกศูนย์ มาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ วิ่งบนล่างให้หลักสองหลักสาม ชอบส่วนตัวนะคะ ศูนย์สองหนึ่ง ศูนย์สี่สาม สองเก้าห้า ศูนย์สามหนึ่ง ดารัมธนากรนะคะ ให้หลักสามหลักแปดและหลักเก้า สามสอง สามเก้า แปดสอง แปดเก้า เก้าสอง เก้าหก สี่สามเก้า ศูนย์เก้าหก ห้าแปดเก้า ขวัญใจนักเสี่ยงบนให้หลักสองหลักเจ็ด เด่นที่หลักสอง สองศูนย์ สองหก สองแปด สามตัวโต๊ดนะคะ เก้าสองศูนย์ สามสองหก ล่างให้หลักหนึ่งหลักสี่ สองสี่ หกสี่ เก้าสี่ เยี่ยมจริงนะคะ เสือตอกถัง ประกันวิ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ที่หลักสี่ ล่างนะคะ สี่สอง สี่ห้า สี่เก้า และเด่นนะคะ ตัวเดียวบนให้หลักห้า ล่างให้หลักศูนย์ ล่างนะคะ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หมูเซียนนะคะ ชุดปรับจมือเด่นที่หลักเก้า ที่เด็ดบนล่าง ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า สามเก้า สี่เก้า หกเก้า แปดเก้า สองตัวบนตรงๆนะคะ สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ปอช้างแก้วนะคะ เด่นบนที่หลักหก หกสอง หกสาม หกเจ็ด สี่หกสาม หนึ่งหกเจ็ด เด่นล่างที่หลักเก้า ศูนย์เก้า สามเก้า หกเก้า โชครวยนะคะ โชครวยบนล่างให้หลักเก้า สามเก้า เก้าสาม แปดเก้า เก้าแปด